สวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ตัวผมเองก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพี่ปุ่นครับ
ลาฟัน
ครับ ในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบแปดครับ
<laughs> ครับ
อ่าวันนี้พี่ปุ่นก็มารับจ้างอ่าก็คือมาทำงานให้คุณครูเนาะ
ครับ
ครับก็คืออยู่ที่สวนบ้านล้าง
ครับ
ครับที่พี่ปุ่นฝันเกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงนี้บ่อยครั้งเนาะพี่
ครับ
ครับบางครั้งเลขก็ออกบางครั้งก็ไม่ออกเนาะ
ครับ
ก็ แล้วแต่ช่วงเหมือนกันเนาะพี่
ครับ
ครับ อืมแต่เวลาฝันเกี่ยวกับ อ่า อะไรนะที่ว่าเห็นนางนางลำ
ครับ
ตอนนั้นเขาให้เลขก็ออกเหมือนกันเนาะพี่
อ๋อไปบอกหลานเขาบอกว่า คือเอ้ยไม่ซื้อหรอกก็บอก <laughs> พอไม่ซื้อก็ออกเต็มเต็มว้าอย่างนี้แหละก็บอก
ครับ
จะซื้อก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ย
อืมเห็นบอกว่าในงวดนี้พี่ปุ่นก็ฝันเกี่ยวกับ อ่าบ้านล้าง
ครับ
ที่นี่อีกแล้วเนาะก็คืออยู่ข้างหลังผมนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
อ่าอันนี้เป็นสวนเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีบ้านล้างด้วยครับพี่ปุ่นก็มาคอยดูแลแล้วก็มาต่อเติมทำใหม่เนาะพี่เนาะก็ดูดีขึ้นแล้วเนาะไม่ล้างแล้วครับ
ครับ ครับ
อ่า พี่ปุ่นบอกว่าพี่ปุ่นฝันเกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้เนาะพี่ปุ่นฝันวันไหนครับพี่ตั้งแต่วัน
ครับ ฝันเมื่อคืนครับ
ก็เพิ่งฝันเมื่อคืนเองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ปุ่นเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
ครับ
ครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่ครับโอเคครับพี่ปุ่นเริ่มเล่าเลยเนาะครับพี่
ครับ ครับฝันว่าทะเบียนรถหาย
ครับผม
อยู่ดีๆก็มาหาทะเบียนรถพอจะขับรถใช่ไหมมองดูทะเบียนรถหายเอ้าทะเบียนรถหายนี่ขับรถผิดกฎจราจรเนาะงั้น ก็ลองหาดูหาไปหามาก็คุณครูขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดี บอกไม่ต้องหาหรอก ไม่ต้องหาหรอกทะเบียนอ่ะมันมันไม่รู้หายไปไหนนี่ไปทำงานให้ก่อนให้ครูให้บอกมาทำงานที่นี่ก่อนนะ เพราะว่ามีงานค้างอยู่ให้ให้ทำเราก็เออมาทำงานที่นี่ก่อนแหละ นี่ก็มาถึงมาถึงสวนพอดี มาถึงสวนเอ้ารถใครเอารถมาจอดไว้ตรงนี้ นั่นมันรถเรานี่หว่าใครเอาจอดมาจอดไว้ตรงนี้เข้ามาในสวนนะ
ไอพี่ปุ่นฝันว่ารถหายหรือว่าทะเบียนรถพี่
ทะเบียนรถหายนะแต่ว่ารถอ่ะพอมาตรงนี้มาเห็นรถตรงนี้พอดีอ่ะ รถนะมาเห็นอยู่จอดอยู่ตรงนี้พอดีตอนนั้นคือไม่ได้ไม่ได้นึกถึงรถใช่ไหม
ครับ
เราคิดว่ารถอยู่ในบ้านนะทีแรกนะแต่ว่ามองหาว่าจะขับรถแต่ว่าทะเบียนรถมันหาย แต่ทีนี้พออยู่ดีอยู่ดีๆมันเป็นความฝันมันก็หลุดมาตรงนี้พอดีอ่ะเออจะมาครูก็ใช้ให้ไปทำสวนพอดีแต่ไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าขี่อะไรมานะ มามาถึงตรงนี้มาถึงจอดตรงนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้พอดีก็มองเห็นรถอ้าวรถมาจอดตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ รถมาจอดตรงนี้เมื่อไหร่นี่เราลงมาดูใช่ไหมเอานั่นรถเราพอมาดูเอ้าใครเอา คนตายนะเต็มรถเลยอ่ะมาทิ้งไว้ในในรถอ่ะเต็มรถเลยกำลังเน่าโอ้โหกลิ่นเหม็นหึงเลยเราก็โอ้โห <laughs> ศพอยู่เต็มรถเลย <laughs> น่ากลัวมากอะ
ครับ
เหม็นก็เหม็นโอ้ยบอก ไม่ไหวเลยกลัวกลัวเนาะ เอาตายแบบนี้ใครจะไปอยู่ได้เนี่ย <laughs> ตื่นแล้วก็ตกใจก็ตื่นเลยพอดีอะ เพราะว่าเออน่ากลัวมากอะแต่ว่าทำไงเนาะมัน
อืม
มาเจอรถอยู่ตรงนี้พอดีก็น่ากลัวมากเลยเลยขอเอาศพมาทิ้งไว้อีกอะ
ครับ
ตกใจก็ตื่น
พี่พี่ปุ่นฝันแค่นี้
ครับ
ครับ ก็คือฝัน ที่แรกนี่ก็คือฝันว่าทะเบียนรถยนต์ของตัวเองหาย
ทะเบียนรถหาย ครับ
หายไป
ครับ
แล้วก็เลยเดินหา
เดินหา
แล้วคราวนี้มาเจอคุณครู
ครับ
คุณครูเลยบอกว่าไม่ต้องหาแล้ว
ครับ
อ่าให้ไปทำงานให้ก่อน
ครับ
ครับ แล้วคุณครูก็ให้มาทำงานที่นี่
ครับ
ครับพี่ปุ่นก็เลยหยุดการหา
การหาทะเบียนรถแต่ก็ไม่ได้มองรถนะ
ทะเบียนรถยนต์ ครับ
รถอยู่ด้วยหรือเปล่าแต่ตอนหาตอนใหม่ๆเนี่ยเห็นรถอยู่
ครับ
ตอนว่าทะเบียนรถหายนะ แต่มาหาทะเบียนรถครูบอกปุ๊บ มันก็มาหลุดมาตรงนี้พอดีรถอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้อ่ะมาเจอรถอยู่ที่นี่พอทันพอดีเลยทีนี้
ครับ อ๋อ ก็คือคราวนี้พอว่าจะมาทำงานก็คืออ่า
ครับ
มาเห็นรถยนต์ของตัวเอง
ครับ
จอดอยู่ที่บ้านร้างหลังนี้
นั่นแหละพอดี
ครับแล้วคราวนี้อ่าพี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเดินมาที่ท้ายรถ
ครับ
ครับอ่ารู้สึกว่าเหม็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยมาดูมีแต่ศพคนตายเต็มหลังรถไปหมด
ครับ มาดู ครับ ครับ
อ๋อแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากๆครับ
ครับเหม็นมากจะโอ้โหจะอ้วกอะ
จนจนพี่ปุ่นตื่นเลย
<laughs> ครับ
ก็มีแค่นี้เนาะ
ครับ
ครับ อ่าพี่ปุ่นแล้วไอ้บ้านบ้านเลขที่หลังนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็เก้าหนึ่งทับแปด
เก้าสิบเอ็ดทับแปด
ครับ
ไม่แน่อาจจะเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืม
นานแล้วที่ไม่เคยฝันเห็นบ้านนี้นานแล้วล่ะแต่ก่อนก็ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านเคยฝันอยู่แต่ก่อน
ตัวก็ ครับ อืม ครับ พี่ปุ่นก็มาฝันเกี่ยวกับตรงนี้บ่อยแล้วก็แตกต่างกันออกไปตลอดเลยเนาะพี่
<laughs> ครับ
อืมหรือว่าพี่ปุ่นมีความผูกพันกับสถานที่ตรงนี้หรือเปล่า
ก็น่าจะมีเคยฝันมาปลูกต้นไม้ก่อนตรงนี้ ฝันมาก่อนที่เจอได้ได้รู้จักคุณครูอีก
อ๋อ
ฝันก่อนด้วยซ้ำไปอ่ะ
อ๋อที่แรกคุณครูไม่ได้เป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้เนาะเพราะคุณครูเพิ่งมาซื้อเนาะ
ครับ ครับ
ครับ แต่พี่ปุ่นมาฝันเห็นตรงนี้ก่อน
ครับ
ก็คือตัวของพี่ปุ่นก็ไม่เคยมาตรงนี้
ไม่เคยมา
แต่มาฝันเห็น
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับท่านผู้ชมแปลกอีกอย่างหนึ่ง
แปลกเยอะมันมันมันฝันล่วงหน้าเรียกฝันล่วงหน้าครับ
ใช่ อืมแล้วพอคุณครูมาซื้อ พี่ปุ่นก็ได้มา
ได้มาทำอีกทีก็ถึงบางอ้อบอกนี่อะตรงที่เราฝันพอดีเนี่ยไม้ไผ่ต้นไผ่อะไรนี่ก็
ทำ
มันมันคุ้นมากเลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะ
ครับ ก็คือได้ได้มาทำงานให้คุณครูแล้วก็มาดูแลสวนท
ครับ
ุเรียนสวนผลไม้ให้คุณครูอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับบังเอิญมากอ่ะแล้วก็ไม่ไปไหนด้วยเดี๋ยวก็ <laughs> วนวนเวียนอยู่นี่แหละ
ครับ
เออว่าว่าจะเออจะหยุดสักพักหนึ่งไม่มาใช่ไหมคุณครูก็ไปตามแล้ว อันนี้เสียนั้นเสียก็ต้องมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะพี่เนาะ
แปลกไปไหนไม่ได้
ก็ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะเพราะว่าตัวของพี่ปุ่นนะครับเจอกับตัวเอง
ครับ ครับ
ครับก็เลยมีความเชื่อเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เคยเจอเขาก็มีความคิดแตกต่างกับเราไปอีก
ครับ ครับ
ครับ อืมก็ลองพิจารณาดูครับอ่าคราวนี้เนาะ
ครับ
ก็คือให้พี่ปุ่นอ่าวิเคราะห์ตัวเลขเนาะพี่
ครับ
ครับอ่าให้พี่ปุ่นวิเคราะห์ตามความคิดของพี่เลยว่าพี่ปุ่นจะ เอาตัวเลขตัวไหนบ้าง
ก็ก็ตีง่ายๆทะเบียนรถกับบ้านเลขที่
แค่นี้
ครับสองอย่างนี้แหละเพราะผูกพันกับตรงนี้
ครับเพราะว่าที่แรกนี่ก็คือ ทะเบียนรถหาย
ครับ
ก็คือล่วงหายจากรถยนต์
ครับ
ครับแล้วคราวนี้ก็มาเจอรถอยู่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่อ่าเก้าสิบเอ็ดทับแปด
ครับ
ครับอ่าข้างหลังรถของพี่ปุ่นเนี่ย มีแต่ศพ
ครับ
คนตายเน่าเน่าเหม็นเหม็นจนตัวตัวเองจะอ้วกจนตื่น
ครับ เน่าเหม็น ครับ ครับ
ก็มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้
อ๋อครับครับโอเคครับพี่ปุ่นยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูเนาะ เกี่ยวกับรถคันนี้อีกแล้ว
ครับ
แต่เวลาพี่ปุ่นขานเกี่ยวเกี่ยวกับรถคันนี้ก็ออกเหมือนกันเนาะ
ครับ
โอเคครับพี่ก็มีสี่ห้า
สี่ห้าหกสอง
สี่ห้าหกสองเนาะพี่เนาะครับสำหรับเลขหกครับก็เหมือนเดิมครับระวังเลขเก้าครับท่านผู้ชมสี่ห้าเก้าสองไว้ด้วยเนาะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าตัดก็จะเป็น ห้าหกสองหรือว่าสี่ห้าหก
ครับหรือสี่หกสี่ห้าอย่างนี้
อยู่อยู่ตรงนี้เนาะหรือก็หกสองการเก้าสองเนาะพี่ครับแล้วก็เป็นบ้านเลขที่
ครับ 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 บ้านเลขที่
เก้าสิบเอ็ดทับแปด
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นเก้าหนึ่งแปด
ครับ
ก็ อยู่ในนี้เนาะพี่ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ
อยู่ในนี้
ก็คือตัวเลขพี่ปุ่นบอกว่าน่าจะ อยู่ในทะเบียนรถนี่แหละ
ครับ
พี่ปุ่นมั่นใจไหมครับพี่วันนี้
เออมั่นใจ <laughs> ทะเบียนรถรู้สึกจะมั่นใจอะ
ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าโอ้ก็ความมั่นใจมันก็ไม่แน่นอนทั้งนั้นแหละไม่อยากจะอวดอันนี้
ไม่อยากจะฟันธงเนาะพี่เนาะ
ครับไม่อยากจะฟันธงเดี๋ยว
ครับเพราะว่า
ท่านผู้ชมบอกโอ้ยโมอีกแล้ว
ครับเพราะว่าถ้าเราฟันธงไปครับ
ครับ
ถ้าเราฟันธงไปมากมากไปเนาะมันจะถ้ามันไม่มานะเดี๋ยว
ครับ
มันจะดราม่าไปอีกเนาะพี่
ครับเดี๋ยวโดนด่า <laughs> ครับ
ครับเอา ครับเอาเอาพอดีพองาม ครับโอเคครับ อ่าก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ปุ่นเล่ามาก็คือความฝันอ่าไม่ใช่เรื่องจริงเนาะ
ครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางตัวเลขของอ่าพี่ปุ่นเขาครับก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับบางท่านอาจจะดูไว้เพื่อความบันเทิงเปรียบเทียบกับตัวเลขของตัวเองก็ได้
ครับ ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพี่ปุ่นมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับผม
ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญซื้อเลขให้ถูกซื้อหวยให้รวยปังๆกันทุกคนครับสาธุ
ครับขอบคุณมากๆครับผม